สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะเมย์มีรถกระบะมาให้ดูทั้ง 3 คันเลยเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถบ้านสวยๆสภาพดีๆอยู่นะคะ จะเข้าหน้าฝนกันแล้วเนาะกำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ ไปไหนมาไหนลำบากนะคะ ช่วงโควิดเนาะหารถเป็นของตัวเองดีกว่านะคะผ่อนถูกๆผ่อนสบายๆต้องที่นี่เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา เปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลย ช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์แรกเลย 0899695577 092-338-7788 และ 0856617779 นะคะ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของเราเนาะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ หรือเข้ามาใน ID Line ของเรานะคะ @sinchai ค่ะ ตามด้วยเลข 2 หรือว่าจะสแกน QR code ของเราเข้ามาก็ได้เนาะง่ายๆเลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ฝากเบอร์ตามด้วยชื่อนะคะ และรถที่ลูกค้าต้องการแจ้งมาทาง inbox ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรถ SUV เนาะหรือว่าจะเป็นรถกระบะตอนเดียวแคป10 ประตู หาค่างวดประมาณเท่าไหร่แจ้งมาได้เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ อย่าลืมจะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ เรามาดูโปรโมชั่นหน้าฝนกันนะคะสำหรับวันนี้เราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะ สำหรับรถคันแรกของเราวันนี้นะคะ เป็น Mazda BT 50 Pro นะคะ Mazda BT 50 Pro ค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.2 cc สีดำสวยมาก สวยจริงๆค่ะ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ราคาหน้าเต็นท์เราขายกัน 349,900 นะคะ 349,900 ราคานี้หาได้ทั่วไปค่ะ แต่เฉพาะสมาชิกแฟนเพจของเราในไลฟ์สดวันนี้นะคะ จากราคา 349,900 ลดไปเลย 30,000 กว่าบาทนะคะ เหลือ 319,000 ค่ะ เหลือ 319,000 บาทนะคะ เฉพาะไลฟ์สดวันนี้นะคะ ลดไปเลย 30,000 นะคะ จากปกตินะคะ 349,900 นะคะ หน้าเต็นท์เราขายกันราคานี้เลย 349,900 แต่ราคาสมาชิกแฟนเพจของเราที่ติดตามมาตลอดนะคะ เอาราคาพิเศษไปเลย 319,900 เราไปดูภายในรถกันเลยนะคะสำหรับภายในรถนะคะ ตัวนี้ดูได้นะคะ ไม่แท้เลยนะคะ เข้ามาเลยเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจดูภายในได้นะคะ สวยมากนะคะ เปิดแคปได้ด้วยคอนโซลหน้าเดิมเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเปิดแคปได้นะคะ เบาะหน้าเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะผ้าสีดำเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ สวยมากคุ้มค่าสุดๆ และที่สำคัญเครื่องช่วงล่างแน่นมากนะคะ ใครสนใจเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยซื้อ จะจัดไฟแนนซ์ตัดสดได้นะคะ พร้อมโอนเอกสารครบ และที่สำคัญเครื่องช่วงล่างแน่นมาก ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อคัสซงคัสซีมาแน่นอนนะคะ รับประกันได้เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา ตัวนี้บอกเลยสวยมากดูด้านหน้าเลยคอนโซลหน้านะคะ ตัวนี้มีช่องระบายอากาศ 2 ช่องกันเลยนะคะสำหรับใครสนใจ Mazda BT 50 Pro คันนี้ลดไปเลยนะคะ 30,000 บาทนะคะ จากปกติ 349,900 วันนี้เหลือแค่ 319,900 บาทค่ะ ใครสนใจแคปรูปแคปหน้าจอเลยนะคะ เราไปดูคันที่ 2 กันเลยนะคะสำหรับคันที่ 2 นะคะ เป็น Mitsubishi Triton Plus เหมือนกัน แต่ตัวนี้นะคะประหยัดสุดๆเลยเพราะว่าใช้ได้ 2 ระบบเลยนะคะ ทั้งเบนซินทั้งแก๊สนะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส CNG นะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส CNG ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 เครื่องยนต์ 2.4 ตัวนี้ Triton Plus ตัวนี้ยกสูงค่ะ สวยมากนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจแคปรูปแคปหน้าจอ ติดแก๊ส CNG ด้านล่างทั้งหมดอยู่ที่ 3 ถัง บนกระบะไม่มีผลต่อการบรรทุกใดๆเลยนะคะ ติดแก๊ส CNG ทั้งหมด 3 ถัง คุ้มๆกันไปเลยนะคะ จากปกติราคา 269,900 คันนี้ลดให้ไปเลย 20,000 บาทนะคะ คันนี้ลดให้ไปเลย 20,000 บาท จากปกติ 269,900 วันนี้ให้ไปเลยอยู่ที่ 249,900 บาทค่ะ 249,900 บาท ลดไปเลย 20,000 คันนี้จาก 269,900 นะคะ เหลือ 249,900 ค่ะ ตัวนี้สวยมากสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจแคปรูปแคปหน้าจอเลยปี 2012 ผ่อน 5,000 กว่าบาทเองนะคะ 6 ปี 5,200 ผ่อนยาวถึง 84 งวดค่ะ ยุคนี้ผ่อนยาวกันไปเลยนะคะ ช่วยๆกันไปลดราคาไม่พอ ผ่อนยาวถึง 84 งวดอยู่ที่ 4,800 กว่าบาท ผ่อนถูกมาก เฉียดเฉียดมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ ตัวนี้บอกเลย เราไปดูคันที่ 3 กันเลยนะคะสำหรับคันที่ 3 เป็น Ford Ranger ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเตี้ยเนาะตัวนี้บอกเลยสวยมากค่ะ สภาพนะคะ พร้อมใช้งานเลยไม่วิ่งมาน้อยมาก ไม่วิ่งมาน้อยมากนะคะ ตัวนี้ปี 2017 อะไหล่แท้อะไหล่เดิมทุกชิ้นเลยนะคะ เข้ามาดูที่เต็นท์เราได้ เปิดให้บริการทุกวันไม่ต้องกลัวโควิด เพราะว่าเต็นท์เราโปร่งแจ้งสะดวกสบายสะอาดสะอ้านค่ะ โปร่งโล่งแจ้งมากเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอเลยสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.2 cc 6 สปีด ปี 2017 นะคะ ราคาจากปกติ 399,900 ตัวนี้ลดให้ 20,000 นะคะ ตัวนี้เราก็จัดโปรโมชั่นลดให้ไปเลย 20,000 จากปกติ 99,900 เหลืออยู่ 379,000 ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจแคปรูปแคปหน้าจอเลยดูภายในคอนโซลหน้าเดิมอะไรแท้อะไรเดิมทุกชิ้นเลยนะคะตัวนี้บอกเลยสวยมากคุ้มค่าแอร์แบ็กคู่หน้าบอกเลยด้านหน้าคอนโซลหน้าสวยมากไม่วิ่งมาแค่ 80,000 กว่ากิโลเองนะคะตัวนี้บอกเลยคุ้มสุดๆได้ไปเหมือนได้รถใหม่กันทีเลยทีเดียวนะคะแถม ที่สำคัญลดให้ไปเลย 20,000 บาท จาก 19,900 เหลือเพียง 379,900 เองนะคะตัวนี้สวยมากคุ้มค่าสุดๆรีบๆกันเลยค่ะที่นี่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์รถกระหน่ำมากๆและที่สำคัญช่วยทุกคันดันทุกเคสด้วยนะคะจะเข้าหน้าฝนแล้วเนาะกำลังมองหารถใช้ส่วนตัวอยู่นะคะห้ามพลาดเลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรารถสวยๆถูกๆนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ 3 คันที่เมย์รีวิวไปเนาะสามารถแคปรูปแคปหน้าจอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือสนใจเป็นรุ่นอื่นๆนะคะก็สามารถทักมาได้เลยเดี๋ยวเมย์รีวิวให้ดูหรือนะคะอยากเห็นข้อมูลลึกกว่านี้อยากเห็นภาพนิ่งวิดีโออยากเห็นห้องเครื่องแจ้งเข้ามาทางแอดมินเราได้นะคะเดี๋ยวแอดมินเราบริการเต็มที่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมย์มีมาให้ดู3คันเนาะใครสนใจรุ่นไหนแจ้งมาเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ